ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Assassination ใหญ่ตัวร้ายสไนเปอร์ ปี 1911 ณ กรุงโซลประเทศเกาหลี เป็นยุคสมัยที่เกาหลีถูกกองทัพญี่ปุ่นเข้าครอบงำ โดยมีคนเกาหลีที่ขายชาติยอมทำงานให้พวกญี่ปุ่น ซึ่งนั่นก็คือชายคนนี้ที่มีชื่อว่าคังอิงกุ โดยวันนี้เองเขาก็มีนัดทานข้าวกับท่านนายพลของญี่ปุ่นในภัตตาคารหรูแห่งหนึ่ง แต่ทว่าในระหว่างการรับประทานอาหาร ได้เกิดระเบิดดังสนั่นขึ้นไปทั้งร้าน คังอิงกุรีบเข้าไปช่วยนายพลญี่ปุ่นอุ้มลากเขาออกไปจากที่แห่งนี้ ทันใดนั้นที่ชั้นล่าง นักฆ่าหนุ่มคนนี้ที่มีชื่อว่ายังซอกจิน เขาจะกระโดดขึ้นมาไล่ยิงทหารญี่ปุ่นที่ขวางหน้า โดยภารกิจของยังซอกจินก็คือการฆ่าไอ้ชั่วขายชาตินี้ให้ได้ เขาบุกเดี่ยวขึ้นมาไล่ยิงพวกญี่ปุ่น จนตัวเขาเองก็โดนยิงเข้าที่ท้องไปหนึ่งนัด แต่ยังซอกจินเขานั้นก็ไม่ยอมแพ้ ตะเกียกตะกายลุกขึ้นไล่ตามพวกมันไปแต่ก็ไม่ทัน ส่วนเจ้าคังอิงกุก็กำลังแบกนายพลญี่ปุ่นหนีออกนอกร้านได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์สงบณบ้านของคังอิงกุ พวกทหารญี่ปุ่นก็จะเข้ามาชมเชยคังอิงกุ แล้วบอกว่าท่านนายพลเป็นหนี้ชีวิตนายเลยในครั้งนี้ ไอ้ชั่วขายชาติคังอิงกุมันก็ดีใจสุดๆ กินของเงินทองมันช่างหอมหวานยิ่งนัก แต่ทว่าคังอิงกุก็ต้องหุบยิ้มทันที เมื่อนายทหารญี่ปุ่นถามเขามาว่า นายได้บอกใครหรือเปล่าว่าวันนี้จะมีนัดกับท่านนายพล ฉากถัดมาคังอิงกุจะมาถามเมียของตัวเองว่า เธอได้บอกใครไปหรือเปล่า ว่าวันนี้ฉันมีนัดกับท่านนายพลของญี่ปุ่น เมียของคังอิงกุก็ตอบทันทีเลยว่าถ้าใช่แล้วจะทำไม ฉันไม่ใช่คนขายชาติเหมือนอย่างคุณ เท่านั้นยังไม่พอ คังอิงกุจะเปิดตู้เก็บของแล้วเจอกับยังซอกจินอีกด้วย แต่ทว่าเขาก็ไม่กล้าโวยวายนัก เพราะว่าพวกทหารญี่ปุ่นยังอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วจากนั้นเมียของคังอิงกุก็จะพาฝาแฝดลูกสาวสองคน พร้อมกับยังซอกจินที่ปลอมตัวเป็นคนเข็นรถ แล้วบอกว่าเธอจะกลับไปบ้านแม่ซะหน่อย คังอิงกุเห็นเมียออกไป จึงรีบสั่งให้คนของเขาตามออกไปทันที แล้วสั่งกันไปว่าฆ่าพวกมันให้หมด แล้วเอาลูกของฉันกลับมาก็พอ ฉากตัดมาที่เมียของคังอิงกุ เธอรู้ดีว่าผัวต้องตามมาฆ่าตัวเองแน่ เธอจึงให้ลูกกับแม่นมแล้วแยกไปอีกทาง แต่ทั้งสองก็โดนไล่ตามจนทันแล้วโดนยิงตาย แต่โชคยังดีที่แม่นมสามารถอุ้มลูกอีกคนแล้วพาหนีรอดไปได้ ส่วนยังซอกจินก็จะโดนยิงเข้าที่มือขวาจนนิ้วเข่าขาด แล้วเขาก็ได้ถูกจับตัวไป 22 ปีต่อมามณฑลหว่างโจวประเทศจีน ณ ฐานทัพรัฐบาลเกาหลีชั่วคราว เราจะมาอยู่กับคิมวอนวง นักรบแนวหน้าของคณะปฏิวัติ คนต่อมาคิมคู ผู้ช่วยรัฐบาลชั่วคราวของเกาหลี และคนที่ 3 ก็คือพ่อหนุ่มยังซอกจินในต้นเรื่อง เขาเองก็จะมาอยู่ที่คณะปฏิวัติด้วย โดยสาเหตุที่ทั้งหมดมารวมตัวกันนั้นเป็นเพราะว่าคิมวอนวงต้องการฆ่าคังอิงกุ ไอชั่วที่มันฆ่าเมียของตัวเองกับแม่ทัพของญี่ปุ่น เราจะทำภารกิจเมื่อ 22 ปีก่อนให้เสร็จสิ้น โดยคิมวอนวงได้มอบหมายภารกิจให้กับยังซอกจิน โดยเขาต้องไปตามหานักฆ่าทั้ง 3 คนซึ่งประกอบไปด้วย คนที่ 1 อังอกยุน นักแม่นปืนสาวสวยของหน่วยรบที่ 3 คนต่อมาวังด็อกซัง ชายคนนี้เขาทำระเบิดเซียนเป็นอย่างมาก และคนสุดท้ายซูซังอก เขาเป็นทหารจบจากโรงเรียนนายร้อยที่มีฝีมือเป็นอย่างยิ่ง ยังซอกจินต้องไปพาทั้ง 3 คนมาให้ได้ แล้วบอกให้พวกเขาไปเจอกันที่เซี่ยงไฮ้ โรงแรมเมลโบวันที่ 10 ตุลา ฉากต่อมาตัดมาที่วังด็อกซังกับซูซังโอ๊กสองคนนี้จะถูกขังไว้ห้องข้างๆกันเลย แล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังงัดห้องขังออกมากระทืบผู้คุม เพื่อที่พวกเขาจะแหกคุกออกไปจากที่นี่ แต่พอทั้งสองคนจะเดินออกมา ยังซอกจินก็จะมาเจอกับทั้งคู่พอดี เขาจึงเรียกให้ทั้งคู่มาคุยด้วย พอยังซอกจินบอกว่าพวกเรามีภารกิจต้องไปฆ่าไอ้พวกญี่ปุ่น วังด็อกซังกับซูซังโอ๊กพอได้ยินก็ตอบตกลงทันที ฉากต่อมาตัดมาที่แมนจู ฐานทัพกองกำลังเกาหลีอิสระ อังอกยุนนักแม่นปืนสาวสวยเธอก็จะอยู่ที่นี่ โดยต่อไปนี้ผมจะขอเรียกเธอว่านางเอกก็แล้วกัน พอยังซอกจินบอกเธอว่าพวกเราจะไปที่โซลโดยเรามีภารกิจต้องไปฆ่าไอ้พวกญี่ปุ่น นางเอกของเราเธอก็ตอบตกลงทันที แต่ทว่าในระหว่างเดินทาง ทั้ง3คนจะมาเจอกับกองทัพญี่ปุ่น ที่กำลังเคลื่อนพลปะทะกับกองทัพของนางเอก โดยยังซอกจินก็บอกนางเอกว่าไม่ต้องไปสนใจ พวกเราต้องรีบไปกันได้แล้ว แต่นางเอกก็ไม่ยอมทำตาม จะให้เธอทิ้งเพื่อนร่วมรบไปได้อย่างไร นางเอกวิ่งไปตั้งหลักอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วหยิบแว่นตาขึ้นมาใส่ ลั่นไก4นัดสอยพลปืนใหญ่เข้าหัว headshot ทุกคน ด้วยฉากนี้บอกได้เลยว่านางเอกเธอโคตรจะเท่ ฉากตัดมาที่โรงแรมเมลโบ วันนี้นางเอกจะมานั่งกินกาแฟที่นี่ แล้วทันใดนั้นพวกตำรวจก็เข้ามาขอตรวจบัตร แต่ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าทานากะ เขาก็จะเข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้ พอทานากะรู้ว่าเธอไม่มีบัตรประจำตัว นางเอกเธอก็เลยรอดมาได้และได้ขอบคุณเขาไป ด้านยังซอกจินเขาก็จะมานั่งกินชากับสหายคณะปฏิวัติ แล้วเขาก็บอกสหายให้เอารูปถ่ายของทั้ง3คนออกมา เราต้องรีบเอารูปพวกนี้ไปเผา แต่ทว่าพอยังซอกจินเดินมาถึงเตาไฟ มันกลับเปลี่ยนซองจดหมายแล้วใส่ลงไปในเตาไฟแทน ทำให้เรารู้ว่ายังซอกจินนั้นคิดทรยศ โดยต่อมามันก็ได้มอบรูปนักฆ่าทั้ง3คนให้กับตำรวจนอกเครื่องแบบอีกด้วย แล้วมันก็ได้รับเงินมาเป็นค่าตอบแทน ฉากต่อมาตัดไปที่กลางดึกคืนนั้นคิมวันวงจะพาวังด็อกซังกับซูซังโอ๊กมาพบกับนางเอกที่ห้องพอนางเอกเห็นพวกเขาเธอก็เลยถามไปว่าไหนว่าจะมาวันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าคิมวันวงจึงบอกว่ามันเป็นหลุมพรางนะเราไม่รู้ว่าข่าวนี้จะรั่วไปหรือไม่เรียกได้ว่าคิมวันวงนั้นโคตรจะฉลาดเพราะข่าวการรวมตัวครั้งนี้มันได้รั่วไปจริงๆจากยังซอกจินที่เขานั้นได้ไปบอกพวกตำรวจนั่นเองพอแนะนำตัวกันเสร็จคิมวันวงก็จะบอกเป้าหมายให้กับทั้ง3คนได้รู้ซึ่งนั่นก็คือไอ้ชั่วคังอิงกูกับแม่ทัพญี่ปุ่นนั่นเองไอ้เจ้าพวกนี้มันคือคนที่สั่งฆ่าพี่น้องของเราอย่างโหดเหี้ยมโดยพวกนายทั้ง3คนต้องเดินทางไปที่โซลที่นั่นจะมีคนรอรับพวกนายอยู่แล้วพอคุยกันเสร็จทั้ง3คนก็จะมาร่วมถ่ายรูปด้วยกัน เช้าวันต่อมาพวกนางเอกกับสหายอีก2คนจะขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยส่วนทางด้านโรงแรมเมลโบ พวกตำรวจจะเข้ามาตอน 10 โมงเช้าตามที่ได้ข่าวจากยังซอกจินแต่ว่าพวกตำรวจก็ไม่เจออะไรสักอย่าง ฉากต่อมาตัดไปที่มณฑลหว่างโจวไอ้เจ้ายังซอกจินมันจะแอบขึ้นมาเปิดลิ้นชักของคิมคูทำให้เขารู้แล้วว่าเป้าหมายของคณะปฏิวัติคือใครแต่ทันใดนั้นคิมคูเขาก็เข้ามาในห้องพอดียังซอกจินจึงรีบไปหลบหลังผ้าม่านแล้วชักมีดออกมาพอคิมคูเข้ามาในห้องตอนนี้เขาก็จะรู้ข่าวแล้วว่าพวกตำรวจมันบุกเข้าไปที่โรงแรมเมลโบแสดงว่าต้องมีคนปล่อยข่าวเรื่องนี้ออกไปแน่และคนแรกที่เขาสงสัยก็คือยังซอกจินนั่นเองคิมคูจึงหยิบปืนที่ไม่มีลูกกระสุนใส่มือแล้วเดินลงไปหายังซอกจินไอ้เจ้ายังซอกจินรีบกระโดดลงจากหน้าต่างกลับเข้ามาในห้องของตัวเองก่อนที่คิมคูเขาจะเข้ามาแล้วไม่เจอคิมคูก็จะพูดเลยว่าเขาไม่เชื่อใจแกพอทั้งสองคนเจอกันคิมคูจะชักปืนออกมาแล้วเขาก็พูดว่ามีคนปล่อยข่าวของพวกเราออกไปแล้วคนที่รู้เรื่องนี้มีแค่พวกเรา3คนเท่านั้นไอ้เจ้ายังซอกจินที่รู้ว่าปืนของคิมคูไม่มีลูกกระสุนมันก็เลยอวดเก่งหยิบปืนยิงใส่หัวของตัวเองแกล้งทำเป็นว่ากล้าตายเพื่อซื้อใจคิมคูให้ได้แล้วนั่นก็สำเร็จคิมคูเขาก็เลยหายสงสัยในตัวมันไอ้เจ้ายังซอกจินก็เลยถือโอกาสแล้วมันก็บอกว่าผมขอไปสืบเองว่าใครกันแน่เป็นคนปล่อยข่าวในครั้งนี้อาจเป็นพวกพนักงานโรงแรมก็เป็นได้แต่พอคุยกันเสร็จแล้วออกมาจากห้องคิมคูเขาก็แค่แกล้งทำเป็นเชื่อใจยังซอกจินแล้วสั่งให้ลูกน้องอีก2คนคอยสะกดรอยตามยังซอกจินไปด้วยถ้าเกิดมันไปเจอพวกตำรวจให้เก็บมันได้ทันที เช้าวันต่อมาพวกนางเอกจะมาถึงยังสถานีรถไฟในกรุงโซลพอเดินเข้ามาที่ตม.ก็จะมีเจร้านเหล้าเข้ามารับพวกเธอทั้ง3คนเอาไว้โดยเจ๊คนนี้เองก็เป็นสายลับของคณะปฏิวัติแล้วเธอก็ได้พามาที่ร้านเหล้าที่เจ๊เป็นเจ้าของอยู่โดยร้านนี้จะมีทางออกอยู่ด้านหลังแผ่นไม้ ทางนี้มันจะเชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำด้านนอก จากนั้นทั้ง4คนก็จะเริ่มวางแผนกัน โดยในวันที่7ไอ้2ตัวที่เราต้องการจะฆ่า มันจะไปเยี่ยมโรงงานผลิตเครื่องบิน โดยเราจะทำให้รถของพวกมันน้ำมันหมด และทำการดักฆ่าพวกมันที่ปั๊มน้ำมัน ฉากต่อมาตัดมาที่ไอ้ชั่วยังซอกจิน มันจะมาจ้างให้นักฆ่า2คนไปฆ่าพวกนางเอกซะ โดยยังซอกจินก็ได้โกหกไปว่า พวกนางเอกเป็นสายลับของพวกญี่ปุ่น พอทานากะเห็นรูปถ่าย เขาก็จำได้ทันทีเลยว่าเธอคนนี้ก็คือผู้หญิงที่เจอกันในร้านกาแฟก่อนหน้านี้นั่นเอง พอตกลงงานกันแล้วเสร็จ ยังซอกจินจะเดินออกมาพร้อมกับตำรวจ แต่ทว่าทันใดนั้น มายองอูกับสหายลูกน้องของคิมคูจะโผล่เข้ามายิงใส่ตำรวจตาย ไอ้เจ้ายังซอกจินมันก็ตกใจเป็นอย่างมาก แล้วบอกให้ทั้งสองคนใจเย็นๆลงก่อน นี่เป็นเหตุการณ์เข้าใจผิดกันนะ แต่แทนที่ทั้งสองคนจะยิงมันซะ กลับเอาปืนขู่มันอยู่นั่นแหละ และในที่สุดทั้งคู่ก็โดนยังซอกจินฆ่าตายจนได้ ฉากต่อมาตามมาที่ทานากะกับคู่หู ทั้งสองคนจะทำการปลอมตัวเป็นทหารญี่ปุ่น แล้วขึ้นรถไฟมากับพลเอกคาวากุชิ ทานากะเขาก็พูดแถอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนรถไฟมาถึงโซล ทานากะจะมายังบริษัทรถลาก เพื่อเอารูปของนางเอกให้พวกคนงานดู แต่พอพวกคนงานเห็นก็บอกว่าคนในรูปชื่อมิชิโกะ เธอเป็นลูกสาวของคังอิงกุ ฉากต่อมาตัดมาที่นางเอก พวกเธอจะมาดักรอคังอิงกุที่กำลังนั่งรถโม้กับพวกของตน ทันใดนั้นวังด็อกซังจะเข็นรถมาขวางรถของพวกมันเอาไว้ ส่วนซูซังอกก็จะเข็นรถมาชนใส่ท้ายรถ จนกันชนรถของพวกมันหลุด แต่พวกคังอิงกุก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วบอกให้ทั้งสองคนมาซ่อมให้เสร็จด้วยภายในวันนี้ โดยนางเอกก็จะมาตัดแว่นใหม่ที่ร้านในห้าง ซึ่งนางเอกก็ได้ให้ที่อยู่ห้องเช่าของเธอไป เพราะหากร้านแว่นทำเสร็จแล้วพวกเขาจะเอาไปส่งให้ถึงห้อง แต่พอนางเอกจะเดินออกมาจากห้าง หญิงสาวคนนี้ที่มีหน้าตาเหมือนกับนางเอกเป๊ะๆ ซึ่งนี่เองก็คือมิชิโกะ ลูกสาวของคังอิงกุ เธอจะมาออกเดทกับพลเอกคาวากุชิ แล้วมิชิโกะก็ดันเหลือบไปเห็นนางเอกเข้าจนได้ มิชิโกะพอเห็นหน้านางเอกก็งงเป็นอย่างมาก ทำไมถึงมีคนหน้าตาเหมือนตัวเองมากขนาดนี้ มิชิโกะจึงรีบวิ่งกลับมาที่บ้าน แล้วถามคุณลุงว่าคุณลุงเคยบอกหนูใช่ไหม ว่าหนูเคยมีน้องฝาแฝดที่ตายไปตอนเป็นเด็ก แต่ทว่าวันนี้หนูกลับเจอคนที่หน้าตาเหมือนกับหนูเป๊ะๆ ไอ้ลุงนี่มันก็ตีเนียนทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วถามมิชิโกะไปว่าเจอเขาที่ไหนล่ะ มิชิโกะก็เลยบอกไปว่าเจอกันในห้างร้านขายแว่นนาฬิกา ฉากต่อมาวังด็อกซังกับซูซังโอ๊กทั้งคู่จะมาเปลี่ยนกันชนรถให้กับคังอิงกุ แต่ทว่าพวกเขาก็ได้แอบถ่ายน้ำมันออกมาด้วย ในขณะเดียวกันทานากะกับคู่หูก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาอีกฝั่ง พวกเขาก็เลยบังเอิญมาเจอเป้าหมายทั้งสองคนเข้าจนได้ หลังจากทั้งสองคนทำการถ่ายน้ำมันแล้วเสร็จ ทานากะก็ได้สะกดรอยตามวังด็อกซังไป แต่ทว่าวังด็อกซังเขาก็รู้ตัวว่ามีคนกำลังสะกดรอยตามมา ทั้งสองคนจึงเข้าต่อยกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ฝีมือการต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นพอฟัดพอเหวี่ยง แต่ทว่าทานากะก็เก็บปืนที่ตกขึ้นมาได้ และยิงใส่วังด็อกซังไป2นัด จนเขากระเด็นตกแม่น้ำแล้วหายตัวไป ฉากตัดมาที่ร้านเหล้า ทุกคนจะรู้แล้วว่าวังด็อกซังได้หายตัวไป เจเจ้าของร้านจึงบอกให้ล้มเลิกแผนการซะ แต่นางเอกก็ไม่ยอมเลิก ยังไงเธอก็จะทำต่อให้สำเร็จ เช้าวันต่อมาวันปฏิบัติภารกิจ ไอ้เจ้ายังซอกจินจะโทรบอกกรมตำรวจว่าวันนี้จะมีการลอบสังหารเกิดขึ้น พวกคังอิงกุก็เลยทำการสลับรถกันไว้เพื่อความปลอดภัย ส่วนนางเอกก็จะมาแอบซุ่มอยู่บนตึกหน้าปั๊มน้ำมัน และคนของเจ๊ร้านเหล้าก็จะเข้าไปยึดปั๊มน้ำมันเอาไว้ ส่วนซูซังอ๊กจะปลอมตัวเป็นคนส่งจดหมายไปรษณีย์ ขณะเดียวกันฮานากะก็คอยเฝ้ามองพวกนางเอกอยู่ด้วย ไม่นานนักขบวนรถของคังอิงกุก็จะแวะมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม ซูซังอ๊กก็คิดว่าพวกแม่ทัพคงนั่งอยู่ในรถคันเดิม เขาจึงขว้างระเบิดเข้าไปผิดคัน คนเติมน้ำมันก็ตะโกนบอกนางเอกว่าพวกมันได้เปลี่ยนรถ การต่อสู้จึงเริ่มขึ้น นางเอกพยายามยิงใส่รถที่พวกมันอยู่ แต่มุมยิงของเธอนั้นก็แย่เอามากๆ เธอเลยเปลี่ยนเป็นปืนกลหวังว่าจะเอาไปสาดใส่พวกมัน แต่ทว่าทันใดนั้นทานากะก็โผล่เข้ามาเล็งปืนใส่นางเอก แต่เขานั้นก็ไม่กล้ายิง จนเธอยิงไล่ใส่ทานากะจนเขาต้องกระโดดหนีหายไป ส่วนนางเอกก็จะกระโดดออกทางหน้าต่างวิ่งตามมายิงพวกคังอิงกุ แต่ทว่าเธอก็ยิงไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นัก ด้านซูซังอกก็จะหยิบระเบิดมือออกมาวิ่งเข้าไปเกาะใส่รถของพวกมัน แต่ทว่าเขาก็โดนยิงเข้าหัวตายคาที่ ทำให้โดนระเบิดใส่ตัวเองตายไปอีกคน ส่วนคนของเจร้านเหล้าพยายามยิงสกัดพวกญี่ปุ่นเอาไว้ แต่ทว่าก็ต้านได้ไม่นานตายตามซูซังอกไปอีกคน นางเอกที่เห็นเพื่อนๆตายต่อหน้าต่อตาเธอก็เลยโมโหจัด แล้วได้กระโดดลงมาบนพื้นวิ่งไล่ยิงไอ้พวกขายชาติ แต่นางเอกเธอก็ดันเหลือบไปเห็นหน้าของมิชิโกะฝาแฝดที่หน้าเหมือนกับเธอเป๊ะๆทำให้นางเอกเสียสมาธิ และโดนยิงล้มลงโดนจับตัวไปได้ในที่สุด ส่วนฮานากะเขาก็พลอยโดนจับตัวไปด้วยเพราะพวกทหารคิดว่าฮานากะเป็นพวกเดียวกับนางเอก ฉากต่อมาตัดมาที่รถขนนักโทษ นางเอกจะถูกขังอยู่บนรถกับทานากะ ทั้งสองคนเลยแกล้งจูบกัน พวกทหารที่ได้เห็นก็เปิดประตูเข้ามาห้าม แต่ทว่าทางคู่ก็อัดพวกทหารจนหมอบ แล้วปีนหนีขึ้นบนหลังคารถ พร้อมกับกระโดดลงมาถีบคนขับรถแล้วพากันขับหนี แต่พวกตำรวจคันหลังก็ตามขึ้นมายิงใส่ทั้งสองคน แต่ทันใดนั้นสหายของทานากะก็เข้ามายิงช่วยจากด้านข้างทำให้ทั้งสองคนสามารถหนีรอดมาได้ แต่แทนที่ทานากะจะฆ่านางเอกซะเพื่อรับเงินรางวัล 3,000 เหรียญ เขากลับพาเธอมาที่โรงพยาบาล แล้วใช้ปืนบังคับให้หมอพากระสุนออกจากไหล่ของเธอซะ คู่หูของทานากะก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นัก แต่ทว่าเขาก็ยอมทำตามด้วย เพราะว่าทานากะนั้นเป็นลูกพี่ของตัวเอง สรุปว่าทั้งสองคนก็เลยปล่อยตัวนางเอกหนีไปจนได้ จากนั้นฮานากะกับสหายจะมาเจอกับพลเอกคาวากุชิไอ้เจ้าญี่ปุ่นเลวนี่มันยังรอดแต่แขนซ้ายเขาก็หักด้วยเหมือนกันพลเอกจึงได้ชวนฮานากะไปร่วมงานแต่งของเขาด้วยแต่ทว่าทันใดนั้นดันมีเด็กสาวตัวน้อยแบกดอกไม้มาชนใส่คาวากุชิไอ้เจ้าคาวากุชิระเบิดอารมณ์ชักปืนออกมายิงใส่เด็กสาวตัวเล็กๆคนนี้ตายคาที่ทันทีส่วนฮานากะพยายามกั้นความโกรธเอาไว้แล้วบอกกับตัวเองในใจว่าในวันแต่งงานมึงต้องตายไม่ดีแน่นอน ฉากต่อมาตัดมาที่ยังซอกจินเขาจะมาหาคังอิงกุคนที่มันพยายามฆ่าในตอนต้นเรื่องแต่ครั้งนี้มันกลับเป็นคนขายชาติซะเองโดยสาเหตุที่ยังซอกจินมาหาคังอิงกุก็เป็นเพราะว่าไอ้เจ้ายังซอกจินเนี่ยมันต้องการเงินและอำนาจเพื่อแลกเปลี่ยนกับข้อมูลที่แสนมีค่าโดยเจ้ายังซอกจินมันก็ได้บอกว่าหนึ่งในนักฆ่าเมื่อตอนกลางวันมีคนที่หน้าตาเหมือนกับลูกสาวของท่านด้วยลุงของมิซึโกะก็เลยพูดเสริมอีกว่าเขารู้ว่านางเอกซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเพราะเขาได้ไปแอบสืบจากร้านแว่นตาที่มิซึโกะไป ฉากต่อมาตัดมาที่นางเอกมิซึโกะจะแอบเข้ามาพบเธอที่ห้องสองพี่น้องจึงเข้ามาพบกันพอมิซึโกะเห็นว่านางเอกนั้นโชกไปด้วยเลือดมิซึโกะก็เอาชุดใหม่ให้นางเอกใส่แต่ทว่าในขณะที่นางเอกเข้าไปอีกห้องเพื่อเปลี่ยนเสื้อไอ้พวกคังอิงกุกับยังซอกจินจะเข้ามาในห้องมิซึโกะพอเห็นหน้าพ่อเธอก็ยิ้มแต่ทว่าไอ้ชั่วคังอิงกุกลับชักปืนขึ้นมายิงเข้าคอเธอเต็มๆนางเอกที่แอบมองในห้องถึงกับน้ำตาคลอแล้วรีบกระโดดลงมาชั้นล่างพร้อมกับปลอมตัวเป็นมิซึโกะแล้วนั่งแท็กซี่กลับไปที่บ้านพอนางเอกมาถึงบ้านก็ไม่มีใครรู้เลยว่านี่ไม่ใช่มิซึโกะและเมื่อนางเอกเข้ามาในห้องนอนของมิซึโกะเธอก็จะมายืนร้องไห้ต่อหน้าชุดเจ้าสาวของฝาแฝดที่ได้ตายไป ในกลางดึกคืนนั้นตัดมาที่วังด็อกซังเขานั้นจะยังไม่ตายโซซัดโซเซมาหาเจ๊ร้านเหล้าเจ๊จึงปฐมพยาบาลให้เขาแล้วบอกให้นายหนีไปซะแต่ทว่าวังด็อกซังก็ไม่คิดจะหนีเขาจะทำงานต่อให้จบกลับมาที่นางเอกของเราที่กำลังอยู่ในห้องเธอจะได้ยินเสียงคนแอบย่องมาที่หน้าห้องนางเอกจึงหยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วเปิดประตูออกไปดูปรากฏว่าไอ้ลุงชั่วก็มายืนอยู่ตรงหน้าเธอเต็มๆทั้งสองคนจึงเข้าสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ทว่าไอ้ลุงก็ประมาทนางเอกมากเกินไป ดันหันหลังให้เธอแล้วหยิบโทรศัพท์กดโทรหาตำรวจนางเอกเลยดึงสายโทรศัพท์รัดคอของมันตายคาเตียงแบบโคตรจะสะใจ เช้าวันต่อมาฮารากะจะเข้ามาหาพลเอกคาวากุชิแล้วเขาก็ดันมาเจอกับนางเอกเขาให้ทั้งสองคนก็เลยพูดภาษาเกาหลีใส่กันเพราะว่าคาวากุชิมันฟังไม่รู้เรื่องโดยฮารากะก็บอกว่าเขาจะมาฆ่าไอเลวตัวนี้ส่วนนางเอกก็บอกว่าฉันจะเข้าพิธีแต่งงานแล้วฆ่าล้างบางพวกมันให้หมดเท่ากับว่าตอนนี้นางเอกได้คนมาช่วยแล้วอีกหนึ่งคน ฉากต่อมาตัดมาที่ไอ้ชั่วยังซอกจิน ไอ้เลวนี่จะได้รับตำแหน่งผู้กำกับโรงพักของโซคนใหม่ แล้วงานแรกที่มันทำเลยก็คือพาตำรวจไปจับเจ๊ร้านเหล้า แต่ทว่าเจ๊เธอก็ยอมตายดีกว่าที่จะโดนจับ เธอเลยเดินไปหลังร้านหยิบปืนขึ้นมายิงใส่หัวของตัวเอง ในเวลาต่อมาก่อนงานแต่งจะเริ่มขึ้น วังด็อกซังจะแอบมาอยู่บนลิฟต์พร้อมกับปืนกลคู่ใจ ส่วนเจ้าคังอิงกุมันจะโวยวายลั่นในห้องแต่งตัว เพราะมันเซ็งที่นายพลใหญ่สุดของญี่ปุ่นไม่ได้มางานด้วย ด้านฮานากะก็จะมานั่งรออยู่ในงาน แต่ว่าโชคเขาไม่ดีเท่าไหร่นัก เมื่อเจ้ายังซอกจินเดินมาเห็นฮานากะเขาก็เลยโดนจับตัวไป พอถึงเวลาเริ่มงานแต่ง พ่อเจ้าสาวจะจูงมือลูกสาวเข้าสู่งานวิวาห์คังอิงกุเห็นลูกสาวทำหน้าบูดก็เลยถามไปว่า ลูกกำลังกังวลอะไรหรือเปล่า นางเอกเลยถามคังอิงกุไปว่า ฆ่าพี่สาวหนูที่มาจากแมนจูทำไมคะคำพูดนี้เล่นเอาคังอิงกุที่ถึงกับหน้าซีด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคนอยู่ที่นี่เยอะ ส่วนวังด็อกซังตอนนี้ก็จะกระโดดลงมาในห้องลิฟต์พอได้จังหวะนางเอกจะซ่อนปืนในช่อดอกไม้ เธอหันเล็งไปที่ไอ้ชั่วคังอิงกุเป็นคนแรก คังอิงกุมันก็เห็นปลายกระบอกปืนเหมือนกัน แต่ทว่ามันก็ช้าเกินไปเสร็จแล้ว ยังไงมันก็ต้องตาย ทันใดนั้นวังด็อกซังก็ยิงสาดกระสุนใส่ทั่วทั้งงาน ผู้คนต่างวิ่งหนีลงมาชั้นล่าง ส่วนเจ้าคังอิงกุจะวิ่งหนีตายเข้าไปในห้องแต่งตัว นางเอกเธอก็หยิบปืนขึ้นมายิงใส่พวกทหารญี่ปุ่นจากด้านหลัง ทำให้นายพลของพวกมันตายไปอีกด้วย แต่ทว่าเธอก็โดนคาวากุชิเข้ามาแย่งปืน แล้วทั้งสองคนก็เข้าใส่กันยับ ด้านฮานากะก็จะอ่านพวกตำรวจแล้วแย่งปืนขึ้นมาช่วยอีกแรง ส่วนไอ้ชั่วยังซอกจินก็จะหลอกวังด็อกซังจนเขาเดินออกมาจากที่กำบัง ทำให้วังด็อกซังโดนยิงไปหลายนัด ตัดมาที่ทานากะก็ไล่ยิงพวกตำรวจจากด้านหลังฆ่ามันจนเกลี้ยง ไอ้เจ้ายังซอกจินพอเห็นหน้าทานากะก็เลยรีบวิ่งหนีออกไป พอทั้ง3คนสามารถยึดห้องไว้ได้ นางเอกก็จะเข้าไปฆ่าไอ้เจ้าคังอิงกุ ไอ้ชั่วนี่ก่อนตายมันก็อ้างว่าเขาทำเพื่อปกป้องประเทศ เขาทำเพื่อประชาชน ทำให้นางเอกเธอไม่กล้ายิง ทานากะเลยเข้ามาช่วยยิงมันจนตาย จากนั้นทั้งคู่จะมาบอกลาวังด็อกซัง แล้วลากตัวคาวากุชิมาเป็นตัวประกัน พากันหนีลงมาด้านนอกแต่พวกเขาก็โดนยิงกดเอาไว้ไปไหนไม่ได้ ทันใดนั้นคู่หูของทานากะก็จะขับรถฝ่ากระสุนเข้ามารับทั้ง3คน แต่พวกตำรวจก็ออกไล่ล่าพวกเขาทั่วทั้งเมือง นางเอกจึงพาเข้าไปในร้านเหล้าเพื่อหนีลงทางท่อระบายน้ำ โดยทานากะก็จะส่งตัวนางเอกออกมา เพราะว่าพวกมันยังไม่มีใครรู้ว่านางเอกไม่ใช่มิชิโกะตัวจริง ซึ่งก่อนแยกทางกันทานากะกับนางเอกก็ได้จูบลากันเป็นครั้งสุดท้าย พอนางเอกเดินออกมานอกร้านพวกตำรวจก็เชิญเธอไปขึ้นรถ ไอ้เจ้ายังซอกจินก็ไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่มิซิโกะ มันจึงได้ปล่อยตัวเธอไป ส่วนฮานากะก็จะมาฆ่าไอเรียวคาวากุชิโทษฐานที่มันยิงเด็กตายต่อหน้าต่อตาตัวเองแล้วรีบหนีลงไปในท่อระบายน้ำด้านล่างแต่ไอชั่วยังซอกจินก็รู้ว่าทานากะจะหนีลงท่อน้ำมันจึงพาตำรวจมาดักรอที่ปลายท่อพอทานากะกับคู่หูปีนขึ้นมาก็เลยโดนยิงตายทันทีทว่าทานากะรวบรวมแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดพุ่งเข้าใส่เอามีดแทงใส่อกของไอชั่วนี้ได้สำเร็จแต่ทว่ายังซอกจินมันก็เสือกไม่ตาย 16 ปีต่อมารัฐบาลญี่ปุ่นจะประกาศยอมแพ้สงครามจากการที่พวกมันโดนสหรัฐยิงระเบิดนิวเคลียร์ใส่แต่ทว่าคิมคูกับคิมวอนวงไม่ได้ยินดีสักเท่าไหร่นักเพราะว่าพวกเขายังคงนึกแล้วจารึกชื่อของพวกเขาที่ทำการเสียสละไปทั้งหมด ฉากต่อมาตัดไปที่ห้องพิพากษาไอ้เจ้ายังซอกจินมันจะโดนไต่สวนเนื่องจากข้อหากบฏแต่ไอ้ชั่วนี้มันกลับเถียงชอดทำเป็นถอดเสื้อโชว์รอยแผลจากการรบให้ดูบอกว่าบาดแผลเหล่านี้ข้าได้มาจากการต่อสู้กับพวกญี่ปุ่นทั้งนั้นไอ้ชั่วนี่มันช่างโกหกได้อย่างทุเรศสุดๆบวกกับพยานที่จะมาให้การโดนฆ่าปิดปากไปซะก่อนทำให้มันหลุดคดีไปได้ซึ่งตอนนี้ตัวมันเองก็ยังคงเป็นสารวัตรของกรมตำรวจเหมือนเดิมพอออกจากห้องพิจารณามันก็จะเดินซื้อของในตลาดอย่างมีความสุขแต่ทว่าทันใดนั้นมันจะเหลือบไปเห็นหน้ามิสโกะจึงเดินตามเธอเข้ามาในตรอก แต่พอเข้ามาถึงไอ้ชั่วยังซอกจินถึงกับยืนตะลึงชายหน้าบากที่อยู่ตรงหน้าของมันก็คือมยองอูเขาสามารถรอดตายจากวันนั้นได้ไอ้เจ้ายังซอกจินพยายามรีบเดินหนีให้ไวแต่นางเอกก็มาเดินดักทางเอาไว้ ไอ้ชั่วขายเพื่อนขายชาติพยายามที่จะแถ ว่าฉันจะไปรู้หรอว่าพวกเราจะชนะทั้งคู่ไม่สนใจระดมยิงใส่มันเป็นสิบสิบนัด สุดท้ายแล้วมันก็ตายอย่างกับหมาตัวหนึ่งที่ไม่มีความเป็นคนเลยแม้แต่น้อยนางเอกจ้องมองไปที่มันพร้อมกับย้อนนึกถึงเพื่อนๆที่ได้จากไป วังด็อกซังซูซังอกทานากะ และเจลานเล่าภาพของพวกเขาจะยังคงอยู่ในใจเธอตลอดไป ตราบชั่วกาลนานเทิน ทำความชั่วถึงจะโกหกใครได้แต่ก็ไม่อาจโกหกตัวเองได้หรอกว่าแกนั่นแหละคือคนที่ชั่ว แล้วเรื่องราวของ Assassination ยัยตัวร้ายสไนเปอร์ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ